สาขาการสื่อสารและสื่อดิจิทัล คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัย HATYAI น้องๆ จะได้เรียนอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการสื่อสารเบื้องต้นครับ ทั้งการสื่อสารแบบทั่วไป การสื่อสารเชิงธุรกิจ รวมไปถึงการสื่อสารทางด้านนิเทศศาสตร์ด้วยครับ เพื่อสร้างนักสื่อสารองค์กรที่ดีในอนาคตเลย เรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับ skill การใช้ดิจิตอลซึ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับการจะนำไปใช้ในชีวิตปัจจุบันนี้ เราจะได้เป็นนักข่าวนะครับ สามารถทำงานในวงการสื่อสารมวลชนได้เลยครับ ทั้งในรูปแบบของออนไลน์และก็สื่อสิ่งพิมพ์ เราสามารถทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงครับ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ผู้กำกับ เอ็ม ซี ต่างๆนะครับ เราสามารถทำงานในหน่วยงานราชการและเอกชนได้มากมายเลยในเกี่ยวกับด้านประชาสัมพันธ์ครับ เราสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองได้นะครับ ตอนนี้นะครับเปิดรับสมัครเด็ก หกแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าเราจะได้มาเจอกันนะครับ ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัย HATYAI ครับ